สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ ครบศิษยาภิบาลเช่นกัน ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ หก บทสุดท้าย สิบแปด ข้อด้วยกันนะครับ เปาโลเองก็รวบสรุป รวมยอดนะครับว่าชีวิต ที่ดำเนินตามพระวิญญาณ หลังจากที่เราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะโดยความเชื่อนะครับ เราเองก็ โดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณเรา ได้แสดงชีวิตของเราออกมาเป็นการกระทำการดี แต่ว่าไม่ใช่เป็นการประพฤติตามบัญญัติเพื่อที่หวังว่าจะเป็นคนชอบธรรม นะ ดังนั้นเนี่ยมีเปาโลได้พูดถึงการทำดีไว้ให้ข้อคิดกับพวกเรา สี่ข้อคิดภายใต้หัวข้อวันนี้ว่าจงทำกระทำความดีกันเถอะ นะบางครั้งความดีเนี่ยก็จำเป็นมากที่เราจะต้องหนุนใจกัน แล้วก็ สนับสนุนกัน นะครับในการ ที่เราเองจะแสดงออก เอ่อสิ่งนี้ต่อ คนต่างๆและโดยเฉพาะกับพี่น้องของพวกเราที่เชื่อ ข้อคิดประการที่หนึ่งครับทำดีต่อพี่น้อง นะแล้วผมเองก็ใช้คำว่าผู้ละเมิด อยู่ในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าโดยเฉพาะข้อที่หนึ่งว่าถ้าแม้จับผู้ใดที่ล่วงละเมิดประการใดได้ ถ้าเราสังเกตดูคำว่าพี่น้องหมายถึงคนที่เชื่อ ในพระเจ้า นะเพราะฉะนั้น เขาละเมิดอาจจะทำความผิดบาปพลาดไปเพราะแพ้การทดลองหรือเพราะความอ่อนแอ เราสังเกตว่าคนที่ดำเนินตามพระวิญญาณ มีชีวิตโดยพระวิญญาณไม่ใช่หมายถึงว่า เขาเองจะไม่ผิดพลาดได้ นะครับเป็นไปได้ที่เรา นะครับอาจจะทำความผิดแต่เมื่อเราได้กระทำความผิดหรือพี่น้องของเราบางคน เราควรที่จะ ช่วยเหลือเขา ให้เขากลับตั้งตัวขึ้นมาใหม่เราสังเกตดู ให้กลับมาเริ่มต้นใหม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเหมือนเดิม โดยพิจารณาถึงตัวเองหมายถึงเราต้อง คนที่ช่วย เหลือ นะครับคนที่ละเมิดต้องระวังมองดูตัวเองว่าเรามีกำลังพอ เข้มแข็งพอ หรือเปล่าที่จะช่วยเขาเพื่อเราจะไม่ได้หลงทำผิด ตามนะคนนั้นไปด้วย อันนั้นเป็นข้อคิดประการที่หนึ่ง ความดีที่สองนั้นผมใช้คำว่าทำดีต่อผู้สอนก็หมายถึงผู้รับใช้ นะ ผู้ที่รับคำสอน จงแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับผู้สอนในข้อที่หก เชื่อว่าเปาโลกำลังพูดถึงคนที่สอนพระวจนะของพระเจ้า ที่อยู่ในคริสตจักรถ้าปัจจุบันนี้ก็คงหมายถึงผู้รับใช้ศิษยาภิบาล ที่มีหน้าที่ที่พระเจ้า นะครับตรัสเตรียม ฝึกฝนชีวิต แล้วเขาเองก็มา ให้ คำสอนของพระเจ้าแก่สมาชิกแก่ลูกแกะ นั้นลูกแกะ นะครับที่หรือสมาชิก ก็ควรที่จะตอบแทนหรือควรที่จะ แสดงความดีหรือทำความดีโดย นะครับ เลี้ยงดูผู้รับใช้ของพระเจ้านั่นเป็น สิ่งที่พระเจ้าได้ทรง นะครับหนุนใจพวกเรา นั่นเป็นความดีประการที่สอง ความดีประการที่สามนะครับคือต่อคนทั้งปวงหมายถึงคนที่ไม่เชื่ออยู่ในข้อที่สิบ ให้เราทำดีต่อคนทั้งปวง คริสเตียนไม่เพียงแต่เราจะทำดีกับพี่น้องเท่านั้น แต่คริสเตียน เราเองพระคัมภีร์บอกพวกเราที่เราควรจะทำดีต่อคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าด้วยด้วยเหตุผลทำไม ครั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อ เป็นคำพยาน และเป็นการสำแดงชีวิตของ พระคริสต์นะครับเพื่อคนทั้งปวง จะได้เห็นความดีที่ท่านทั้งหลายได้กระทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ อันนั้นเป็นสิ่งที่พระเยซูได้พูดถึงคริสเตียนว่าเราเป็นเกลือ และเป็นความสว่างของโลก ดังนั้น อย่าละเลยที่อย่าลืม ที่จะคิดถึงไม่เพียงแต่พี่น้อง แต่คนที่ไม่เป็นพี่น้องของเราที่ไม่มีความเชื่อในพระเจ้าด้วยประการสุดท้ายเปาโลหนุนใจว่าอย่าเมื่อยล้าและท้อใจที่จะทำความดี นะครับ โดยที่เปาโลได้ให้ข้อคิดสองข้อคิด สี่จุดหนึ่ง คือกฎเกณฑ์ของพระเจ้าในข้อที่เจ็ดหว่านอะไรลงไปก็จะเก็บเกี่ยวอย่างนั้น นะพระคัมภีร์ใช้กฎเกณฑ์เรื่องของการหว่านเมล็ดพืช เราหว่านเมล็ด พืชพันธุ์ประเภทใดลงไปเราก็จะเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ประเภทนั้นเราหว่านเมล็ดข้าวเราจะเก็บเกี่ยวข้าวเราหว่านเมล็ดมะม่วงเราจะเก็บเกี่ยวมะม่วงเราหว่านจุดๆๆเราจะเก็บเกี่ยวผลอย่างนั้นเช่นเดียวกันถ้าเราหว่าน ความดีเราก็จะเก็บเกี่ยวความดีถ้าเราหว่านผลของพระวิญญาณซึ่งปรากฏพูดในบทที่ห้า เราก็จะเก็บเกี่ยว ชีวิตนิรันดร์แต่ ถ้าเราหว่าน ชีวิตของพวกเราในย่านเนื้อหนังเราก็จะทำไมครับเก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่าความไร้ค่า นะครับของเนื้อหนังนะครับใน สี่จุดสอง พระสัญญาของพระเจ้าให้กับพวกเราในข้อที่เก้าว่า เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร เราคิดถึงหลักกฎเกณฑ์ทางด้านธรรมชาตินะครับเมื่อเราหว่านเมล็ดข้าวสมมติ มันจะมีเวลาของมันในการที่จะเก็บเกี่ยวสามเดือน หรือสี่เดือน แต่ว่ายังไงก็ตามจะมีการเก็บเกี่ยวแน่ เมื่อถึงเวลา พระเจ้าสัญญากับพวกเราว่าสิ่งที่เราเอง ได้ทำดีหรือหว่านความดีไป เราเอง เมื่อถึงเวลาเราจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านั้นแน่นอน นะครับ ดังนั้นเปาโลจึงหนุนใจพวกเราว่า อย่าให้เราเมื่อยล้า นะอย่าท้อ ที่จะทำ และให้เราทำต่อไป เพราะพระเจ้าสัญญาว่า สิ่งที่เราทำ จะไม่หวังไม่เปล่าประโยชน์หรือศูนย์ศูนย์เปล่า วันหนึ่งเราจะได้ ผลนั้นกลับคืนมานะครับขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำและพระวจนะของพระองค์เพราะพระคำของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต